สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมากินจุตับครับพี่น้อง ตับสดๆใหม่ๆเนาะครับสามสิบกีบครับพี่น้อง แล้วก็มีคะน้ามีดอกจอกเนาะครับพี่น้องเนาะพร้อมกับแจ่วเพี้ยขมๆครับพี่น้องบ่ข้นปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะไว้สดครับพี่น้อง แล้วมีมะระนะครับผักแก้มมีชีไทยต้นหอมครับพี่น้องมีโหระพาฝั่งนี้คือกันเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมาบุกห้างอันฝูงบินต่ำครับพี่น้องอยู่กลางไร่กลางสวนเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้เทิงฮ้อนเทิงเอาครับพี่น้อง บรรยากาศจะอึมครึมจังน้อยเนาะครับมื้อนี้ท้องฟ้าก็แบบคือฝนสิตกเนาะครับพี่น้องเนาะขออนุญาตหั่นซะก่อนเด้อครับพี่น้องจุคาเขียงคือเอาครับพี่น้องสไตล์ลุงโบ้ครับเว้าไปนำเหือย่อยพร้อมครับพี่น้องโอ้คักหลายมื้อนี้ดอกจอกกับบักใหญ่ครับไอ้ <laughs> ปลาขี้ริ้วกับพี่ครับหรือว่าสามสิบกีบเนาะครับพี่น้องตับก็มีแต่ชิ้นใหญ่ๆครับพี่น้องคักอยู่อยากมีหมู่มานั่งอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าบ่มีไผมานั่งครับพี่น้องคือสิแซ่บเนาะครับพี่น้องเนาะหั่นตับสดๆก่อนครับพี่น้องเอาแบบคำตาเหลือกคือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะมาบุกห้างฝูงบินต่ำเบิ่งก่อนครับพี่น้องว่าเป็นจั่งใดตามคาดหมายครับบ่ผิดหวัง <laughs> หลายคือเก่าครับพี่น้องโอ้ยเอาบ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะทั้งฮ้อนพร้อมครับพี่น้องมื้อนี้เอ้าฝนสิตกครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากห่างหายไป สองสาม มื้อเนาะครับพี่น้องเนาะยากนำภารกิจครับพี่น้องสามสิบกีบกะสี่ก็เลยครับพันกับตับเครื่องในล้วนๆครับพี่น้องมื้อนี้ อืม เผลอบ่ได้ครับ ฝูงบินต่ำหลายแห่ง ไปเร็วจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง ฝูงบินต่ำหลายครับแห้งครับพี่น้องอยู่กลางไฮ่ครับ ตับคำใหญ่ๆเนาะครับพี่น้องยังสายใจครับ นี่ครับพี่น้อง สามสิบกีบพันตับคือเก่าครับพี่น้อง จัดมาสู่พ่อแม่พี่น้องเฮากินโดยเฉพาะนะครับพี่น้อง กลางไร่กลางสวนบรรยากาศบรรยากาศอึมครึมครับพี่น้อง คือฝนสิตก นี่ครับ หน้าครับพี่น้อง ตับเองนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ง่ายโลดสไตล์ลุงโบแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ยหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มาบุกห้างเพิ่นคือว่านะครับ ถึงแมงมีพร้อมครับพี่น้อง อืม บรรยากาศก็ <coughs> กลางไร่กลางสวนครับพี่น้อง แต่ว่าแซ่บคัก เสียอย่างเดียวล่ะ ฝูงบินต่ำครับพี่น้อง กินแบบโหดๆเนาะครับพี่น้อง สไตล์ลุงโบ้แบบนี้ครับ กินของแบบนี้ต้องโหดๆจักหน่อย มันยังแซ่บครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบนำเนาะครับ มันเป็นบรรยากาศอึมครึมครับพี่น้อง มันพี่ครับ หลายเด้ เบิดบ่เบิดบ่ว่ากันเด้อครับพี่น้อง จัดมาบักอย่างคักสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาได้กินนำกันนะครับพี่น้อง พี่ครับ ดอกจอกก็ได้ แต่ว่าฝูงบินตัน ฝูงบินต่ำหลายแฮงพี่น้อง ลุงโบ้เพิ่งมาถ่ายบรรยากาศนำไร่นำสวนเนาะครับพี่น้อง ฝูงบินต่ำหลายแฮง